แล้วทำไมมันรวดเร็วขนาดนี้ฮะ ฮะ
แกเป็นอะไรของแกวะ แกพูดจาเหมือนกับว่าแกหวงคุณดาวงั้นน่ะ วันนี้ สนุกมากเลยนะครับ หวังว่าผมคงจะมีโอกาสได้พาคุณดาวออกไปไหนต่อไหนอย่างวันนี้อีกนะฮะ
ค่ะ ดิฉันเชื่อว่าคงจะต้องมีครั้งต่อไปแน่นอนค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ เฮ้ย
ไหนแกบอกใช่ไหมแกพาละอองดาวไปไหนมาบ้างวะ ทำไมกลับมาค่ำมืดดึกดื่นขนาดเนี้ย
ก็ไปกินข้าวไง
กินข้าวบ้าอะไรนานขนาดเนี้ย
ก็ ไปเล่นโบว์ลิ่งด้วย
โบลิ่ง แล้วกลับมาจนป่านนี้เนี่ยนะ
มันก็ไม่ใช่แค่นั้นไงมันก็
อะไรอีกอะ
ไป กินเหล้าแล้วก็เต้นรำด้วย
กินเหล้าเต้นรำด้วยเหรอฮะ
คุณดาวอยู่ข้างบน
แล้วยังไงล่ะก็เล่าต่อดิ
แหมทัดใจสักอย่างอะสาวที่ไหนก็ต้องมีเพลิดไปบ้างแล้วอีกอย่าง
อีกอย่างอะไร อีกอย่างอะไร
คุณดาว เขา สโลศพฉันด้วย
ไอ้ปัดซบไอ้ปัดซบ สโลซบกันเหรอ
สโลศพไม่ใช่บัตรซ้อม นี่หายใจไม่ออกก็ปล่อยดี แกไม่ต้องตื่นเต้นมากนะเนี่ยไหมแกไม่ปล่อยแล้วฉันจะเล่าได้ยังไง
แล้วไงต่อแล้วไงต่อสโลซบด้วยเหรอ
ก็ไม่แล้วไง ก็ ไปกินเหล้าเต้นรำเสร็จแล้วก็พามาส่งที่บ้านนี่ไงไม่ได้ไปไหนต่อเลย แต่ฉันว่าเนี่ย คุณดาวต้องมีใจให้ฉันแล้วแน่ๆเลยด้วย
แล้วทำไมมันรวดเร็วขนาดนี้ฮะ ฮะ
แกเป็นอะไรของแกวะ แกพูดจาเหมือนกับว่าแกหวงคุณดาวงั้นน่ะ แกเองไม่ใช่เหรอที่บอกให้ฉันทำงานให้เสร็จเร็วๆอ่ะฉันก็ทำอยู่แกก็น่าจะดีใจไม่ใช่เหรอ
อือฮะ ดีใจ ก็ดีใจไง ฉันก็ดีใจอยู่นี่ไง อ่ะ นี่ถือว่าเป็นค่าจ้าง ที่แกพาน้องสาวฉันไปเที่ยว อืม
<laughs> แม่ทีแรกก็กะว่าจะทำให้ฟรีๆนะแต่ในเมื่อคุณพี่เสนอขนาดนี้เนี่ยผมก็จะรับไว้นะครับ
ดีมาก
<laughs>
ฉันว่าแกรีบกลับไปเลยดีกว่าไป
เหรออีกหน่อยได้ไหม
แกรีบกลับไปได้แล้วไป เจ้าอีกไหมฉันจะแถมให้แกด้วยนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโชคดีโชคดี
ไวไฟจริงๆนะแม่ละอองดาว
ละอองดาวพราวแสงอยู่บนฟ้า แต่เมฆมาบังตา มองไม่เห็นแสงดาว ละอองดาวเธอคราวนี้คงไม่สาย ที่แล้วมาเคยผิดไป ฉันขออภัยต่อดาว หากว่าดาวจะมีเมตตา ส่องแสงลง